สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำ ขนมจีนน้ำยากะทินะครับ บอกเลยว่าหอมอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะใช้เป็นปลานิลนะครับ หรือว่าถ้าใครมีปลาทูก็สามารถนำปลาทูมาทำเป็นน้ำยากะทิได้นะครับ ต่อไปก็มาดูเครื่องแกงของเรากันบ้างนะครับ ก็มีกระชาย ตะไคร้ข่านะครับ แล้วก็หอมแดง อันนี้เราก็หั่นไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะปั่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพริกแห้งแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ความเผ็ดใส่พริกตามความชอบเลยนะครับ ของผมก็จะ เผ็ดพอดีนะครับ ไม่เผ็ดจนเกินไปนะ ประมาณหนึ่งกำมือครับ หลวมๆนะครับ จากนั้นเราก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำลงไปครับ เมื่อน้ำร้อนแล้วก็นำปลาลงไปต้มครับ ตามด้วยเครื่องที่เราหั่นเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างตรงนี้เราจะนำไปปั่นกันอีกทีนะครับ เราก็จะต้มใช้เวลาต้มอยู่ที่ สิบห้า นาทีนะครับ เมื่อใส่เครื่องลงไปครบแล้วก็นำฝามาปิดไว้ได้เลยครับ เมื่อเราครบ สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ก็นำฝาออก ขั้นตอนนี้เราก็จะนำปลาตักออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเตรียมเอาไปแกะเนื้อปลากันครับ เอาปลาไปพักไว้ก่อนครับ จากนั้นเราก็เตรียมกระชอนครับ เพื่อที่เราจะเอาเครื่องที่เราต้มไว้นะครับ เอานำไปปั่นนะครับ จากนั้นเราก็แยกใบมะกรูดออกก่อนครับ เราจะปั่นแค่เครื่องที่มีอยู่ในกระชอนนะครับ ในส่วนของน้ำต้มเราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ เราจะต้องเก็บไว้เพื่อที่จะนำไปใส่ในเครื่องปั่นของเราด้วย แล้วก็ถ้าหากน้ำกะทิของเราข้นไป เราก็ใช้น้ำอันนี้เติมไปได้ครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาแกะเนื้อปลากันครับ แกะออกให้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ยังร้อนอยู่นะครับ ก็เลยใช้เป็นช้อนช่วยแกะนะครับ ก็ระวังก้างด้วยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็นำปลาไปพักไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมา ปั่นเครื่องกันครับ ก็นำเครื่องทุกอย่างที่อยู่ในกระชอนนะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ จากนั้นก็เติมน้ำต้มปลาลงไปได้เลยครับ เมื่อเราเติมเสร็จแล้วเราก็ปั่นให้ละเอียดก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่เนื้อปลากันครับ ปั่นจนละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพักเครื่องตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับ วัตถุดิบต่อไปของเราก็จะเป็นกะทิแล้วก็ลูกชิ้นปลานะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยนะครับ กะทิก็ใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ตั้งกระทะแล้วก็เทกะทิลงไปให้หมดกล่องเลยนะครับ ตามด้วยเครื่องแกงครับ จากนั้นเราก็ติดแก๊สได้เลยนะครับ ระดับไฟก็เปิดไฟแรงเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเปิดไฟกลางก็ได้ครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ใช้ทัพพีคนให้เครื่องแกงมันเข้ากันนะครับ เราก็เช็คดูนะครับว่า ความเข้มข้นมันอยู่ประมาณไหนนะครับ ถ้ามันข้นไปเราก็จะใช้น้ำต้มปลานะครับ เติมลงไปนะครับ อันนี้ก็จะข้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เติมลงไปอีกสักเล็กน้อยครับ เราก็จะกะให้เวลาที่เราต้มมันมีความงวดลงไปด้วยนะครับ เมื่อเราเติมน้ำจนได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำใบมะกรูดที่เราแยกไว้ใส่ลงไปครับ แล้วก็หั่นตะไคร้เป็นท่อนนะครับ ใส่ลงไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อความหอม ตามด้วยกระชายทุบครับ เพิ่มความหอมให้น้ำกะทิของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็รอให้น้ำแกงของเราเดือดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงรสชาติกันครับ เมื่อน้ำแกงของเราเดือดได้ที่แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาครับ ใส่ไปก่อนนะครับ หนึ่งทัพพี ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายก็จะใช้ หนึ่ง ช้อนชาหรือ สอง ช้อนชาก็ได้นะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ซุปก้อนลงไปด้วยนะครับ หนึ่ง ก้อนเพื่อความเข้มข้นนะครับ เพื่อนๆ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผงชูผงปรุงเพื่อนๆสามารถใส่ได้เลยนะ ทำไปชิมไปนะครับ เอาตามรสชาติที่เราชอบนะครับ จากนั้นเราก็จะต้มทิ้งไว้อีก สิบ นาทีถึง สิบห้า นาทีเพื่อให้เครื่องมันเข้ากันนะครับ เมื่อเครื่องมันเข้ากันเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ง่ายมากๆนะครับ น้ำยากะทิของเรา ลูกชิ้นมันก็สุกมาแล้วนะครับ เราก็ใส่ทีหลังก็พร้อมทานได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป จัดเสิร์ฟกันครับ เดี๋ยวเรามาดูผักกันนะครับ ว่าผักวันนี้เรามีอะไรบ้างครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆ อยากโรยราดขนมจีนแล้วนะครับ ก็จะมีผักเนี่ยครับ เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ ก็ผักของเราก็ตามใจชอบเลยนะครับ วันนี้เดินที่ตลาด ไม่เจอ ใบแมงลักแล้วก็ผักชีลาวเลยนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น ผักกาดดองนะครับ เข้ากันมากๆนะครับเพื่อนๆ ถั่วงอกก็อร่อยเหมือนกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ นี่นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับเมนูขนมจีนน้ำยากะทิของเรานะครับทำง่ายมากๆ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ